สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ วิสุงวิสุง ทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลา ทุติยัมปิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังส สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
อาหุงส
หัสสมภินิมมิตสา วุธันตังเกเม พลังอุทิตโค รัสเสนมารังทานาจิตังภวิทินาจิตวามุนินโทตันเต จะสะภวตุเต ชยมังคลานิมา ราธิเรกมปิโยติสสะปราเตโก รัมปนาลวะกมังกมทัตยากังคันเตสุตันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเต จะสะภวตุเต ชยมังคลานินา ราคิริงกชวรังอติมันตภูตังกาวากิจากรรมสเนวสุตารุนันตังเมตตัมปุเชกวิธินาชิตวามุนินโทตันเต จะสะภวตุเต ชยมังคลานิอุเกตคากมติหัตตสุตารุนันตัง นาคเตนะวิชินาจิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตเจสรเตมตันเตหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวา
ทานานิ
สังฆทานานิ
ปัตตานิ
ปัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปป ริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิจา สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัง
อาทีนัง
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีกรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ โยมขยับสังฆทานมาติด อาปุราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะโสตินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวันทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเว นะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นะสทาโสติ ภวันตุเต
อ้าวสา ถวายสามเณรด้วย
ราชนี ส่องสีนวล ลา ลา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  ชื่นใจชวนยั่วยใจชมอภิรมย์เริงใจ พร้อมคู่ เคียงไป คนไกลไรรำลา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 
ดีใจมากเลยนะคะได้เจอคุณต้นเพราะเมื่อวานนี้ดู Facebook ของวัดพุทธารามก็คือที่นี่นะคะว่าเป็นคนแกะต้นสลักต้นเทียนตรงนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะสอบถามคุณต้นกันนะคะว่าที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงได้แกะสลัก ของวัดพุทธารามในวันนี้ซึ่งว่าดิฉันว่ามันพิเศษมากเลยนะคะ
เทียนเล่มแรกที่แกะครับผม
เราไม่ทราบว่าเรียนมาด้านนี้ไหมอะไรยังไง
ดูศึกษาดูทางอินเทอร์เน็ตครับผมแล้วที่ไม่เคยเรียนมา ลองแกะดูอยากแกะดูก็ ออกมาอย่างนี้ก็คือภูมิใจมากแล้ว
ค่ะแล้วเป็นคนที่ไหนคะที่เมืองไทย
ที่เมืองไทยเป็นคนขอนแก่นครับผม
แล้วก็พอใจไหมดีใจไหมที่ได้แกะเทียนพรรษา
ภูมิใจมาก เป็นชิ้นงานที่ภูมิใจที่สุดเลยที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ส่งรูปไปให้หลวงปู่ที่เมืองไทยดูเขาก็ภูมิใจมาก
หลวงปู่อะไรคะ
หลวงปู่เรียนครับผม
อยู่ที่จังหวัดอะไร
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับผมตอนนี้บวชเป็นพระได้3 พรรษาแล้วเหมือนกันอยู่ที่นี่3 ปี
ใครเป็นคนทำคะ
พี่มารินีครับผมมีกลุ่มจัดดอกไม้อีกกลุ่มหนึ่ง
อ๋อค่ะ
จัดที่วัดประจำ
ค่ะ
นานๆ
ว่าเป็น กอดคนที่กี่เป็นเนื้อเย็นใจเต้นตาโต อกชื่นใจ ชื่นใจโอ้ไม่
ท่านกล่าวตามผมนะครับทีละช่วง ยัคเคพันเตสังโฆ
ยะเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มยังพันเตเอตัง
มยังพันเตเอตัง
ปฏิปะยุคัง
ปฏิปยุคัง
สัปริวารัง
สัปริวารัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนะถายะ
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
อโปสถาคาเร
อโปสถาคาเร
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อะยังเตมาสัง
อายังเตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
ปฏิปยุคัสสะ
ปฏิปยุคัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมมหากันเจวะ
อัมมหากันเจวะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
มาตาปิตุอาทีนันจะ
ปิยะชนานัง
ปิยชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวายเทียนคู่นี้
ขอมอบถวายเทียนคู่นี้
พร้อมกับของบริวารไว้
พร้อมกับของบริวารไว้
ณพระอุโบสถนี้
ณพระอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเทียนคู่
แห่งการถวายเทียนคู่
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ประเคนต้นผ้าป่า ยังไม่ถึงกฐินโยมต้นเป็นต้นผ้าป่า สาธุพร้อมกันโยม ต่อไปจะได้ฟังหลวงพ่อให้โอวาทหนึ่งในโอกาสวันเข้าพรรษาในปีนี้ เพื่อเป็นคติธรรมให้ญาติโยมได้นำไปประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป
ในโอกาส เข้าพรรษา3 เดือนนะ ก็มีบางคนก็ตั้งใจว่าที่เคยทำอะไรเยอะๆมากๆว่า ระยะ3 เดือนนี้ก็ อดหรือ จริงก็ ถ้า3 เดือนกินแล้วนอกนั้นอดก็ถือว่าดีกว่า แต่ยังไงก็ตาม3 เดือนทำได้ ก็ดีนะ บางคนเคยพูดมากระยะ3 เดือนก็พูดน้อยน้อยลง คนที่บ่นเยอะๆช่วงนี้ก็หยุดบ่น ก็ ทุกสิ่งก็คงจะ สดใส
ในวันนี้ก็ยก คณะ มาทำเบื้องต้นให้ได้ที่เรือนทางด้านโน้นนะครับ แต่ไม่งั้นก็ไปพบกันที่เฮกหรือบางเรื่องไปที่อัมสเตอร์ดัมก็ได้นะฮะ สิ่งสำคัญก็คือเรื่อง เกี่ยวกับชีวิตของท่านเนี่ยเกี่ยวกับ ว่าท่านจะ ทำอะไรก็ตามนะจะแต่งงานจะหย่า จะมีลูกจะ อะไรเนี่ยมันเหมือนกับแต่ละคนก็ มีอะไรที่มันต่างๆกันไป เราก็เหมือนกับหมอแต่ละคนถึงแม้ว่าอาจจะเป็นโรคเดียวกันนะเช่นเป็นโรคหัวใจเงี้ยแต่10 คนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันสักคนกรณีมันจะมีอะไรต่างๆ เรื่องพวกนี้ก็เหมือนกันสำคัญคือท่านต้องมาคุยนะแล้วก็มาพูดจาเปิดเผยกันทีนี้ก็มีเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็ผมได้เคยกล่าวแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ชัดเจนก็คือเรื่องว่าเราจะทำบัตรประชาชนให้ท่านได้ที่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นี่แหละ ที่สถานทูตแต่ขณะนี้เนี่ยยังทำไม่ได้ ติดอยู่อย่างเดียวคือจะซื้อเครื่องนะครับทุกอย่างพร้อมหมดอบรมพนักงานอะไรหมดแล้วรู้ทางขั้นตอนทุกอย่างดีหมด นะครับระบบทาง อิเล็กทรอนิกส์ก็ครบถ้วนเรียบร้อย กระทรวงมหาดไทยกับที่ กระทรวงต่างประเทศแล้วก็ที่ผมก็เชื่อมเป็นหนึ่ง มีระบบกันความลับเป็นชั้นๆเข้าได้แค่ไหนแต่ละคนระดับไหนระดับสูงก็เข้าได้เยอะระดับไม่สูงก็เข้าได้น้อยอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลทุกอย่างเรียบร้อยความลับของท่านก็ปลอดภัยเราจะทำบัตรประชาชนให้ท่านได้ปัญหาคือยังซื้อเครื่องไม่ได้
ต่อไปพระสงฆ์จะให้พรเป็นภาษาบาลีตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำแผ่กุศล ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีทุกข์ให้หมดทุกข์มีสุขให้สุขยิ่งขึ้น ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
มาเตภวัตวันตลายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลังสัพเพ พุทธาภลาปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลาคังพันธา มิสัพพะโส
ยังไม่ได้มาจากไหน เรียบร้อยนะ
วันนี้ก็จะมาขอประชาสัมพันธ์นะครับกับงานการแข่งขันเซปักตะกร้อนะครับเทิดพระเกียรติ 12 สิงหามหาราชินีนะครับที่เราจะจัดขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคมนี้นะครับอย่าลืมนะครับงานวันแม่ที่วัดเราด้วยนะครับ 10 สิงหาคมเป็นวันเสาร์นะครับซึ่งในงานเนี่ยเราก็จะมีนอกจากการบวชชีพราหมณ์ตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็จะมีการถวายพระพรนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและในวันนั้นนะครับเราก็ได้มีการจัดแข่งขันตะกร้อขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับที่นี่นะครับที่หลังวัดเรานี่นะครับและจุดประสงค์ก็คือว่าต้องการให้พวกเราคนไทยที่นี่ทุกคนนะครับมารู้จักกันสามัคคีกันช่วยเหลือกันนะครับในวันนั้นนะครับ ตอนนี้เรามีทีมทั้งหมด8ทีมแล้วนะครับที่เข้ามาแข่งขันนะครับในตอนนี้ส่งมาเดี๋ยวทีมแรกนะครับชื่อทีมชัยโยอัปดอนนะครับเราจะมีแบ่งเป็น8ทีมมี4สาย2สายนะครับสายละ4ทีม ชัยโยอัปดอนเป็นทีมที่ A4 คุณจำนงเขียนครับ
Het team Chayo uit Apeldoorn die kreeg een pool A nummer A4.
ชัยโยอัปดอนนะครับทีมที่2ทีม 4P นะครับทีม 4P ของเรานะครับนักดนตรีนี่เองนะครับ
นะครับผม De tweede team
ขอ ให้โชคดี อ้าว A3
4D ครับ Zit in pool A, A3.
ขอให้โชคดีนะครับแพ้ตกรอบนะครับ
4P ครับ We zijn even de beste team, zeggen ze.
ทีมที่ 6 ทีมไทยสไตล์จากเบลเยียมครับ ทีมจากเบลเยียมของเรานะครับ ดูซิเอาแล้วไป
Team 6,
B2
Thai Style ครับ Pool B nummer 2.
ไทยสไตล์ ไทยสไตล์ เขียนไปครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปแปลอีกที
ประเทศเนเธอร์แลนด์นี้นะครับ ได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่เราได้อยู่ได้ทำมาหากินตรงนี้นะครับ ได้มีชีวิตที่ดี ที่มีโอกาสมีเงินมีทองส่งเสียทางบ้านนะครับ ให้ร่วมกันทำบุญแจกอาหารน้ำให้กับประเทศฮอลแลนด์ในวันที่เดี๋ยวเราจะบอกอีกที ครับเป็นงานจากทางสถานทูตกำลังหาสถานที่ให้อยู่
ต้องมีเพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
ค่ะขอให้รักกันเหมือนคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องรักเยอะนะคะ แต่ขอให้รักนานๆ
ที่เธอทำเฉยฉันเองจะบ้า ว่า อยากจะเข้าไปบอกว่า รักเธอ เวลาที่เจอที่เธอก็ส่งยิ้มมา โอเค โลกนี้สดใสขึ้นทางตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
Nog maar kort Gestart, een weekje nu. En vandaag de eerste donatiewerving.
Hoe heet jouw stichting?
Stichting Weeshuis Thailand.
En die zit in Thailand. In welke provincie?
In Chiang Mai, in Sansai, is provincie Chiang Mai. Ligt net iets boven de stad Chiang Mai zelf.
Ja.
En het weeshuis is nu ongeveer een jaar open. En ik help daar al een jaar, op vrijwillige basis. En ik ben nu voor een maand op vakantie zelf in Nederland. En besloten om het echt tot een stichting om te zetten. En ja, nu hard aan de slag. <laughs>
Weeshuis, hè? Zeg jij dat?
Ja, het is een weeshuis.
Hoeveel kinderen heb jij om te verzorgen?
Momenteel zitten er 14 kinderen. En eventueel mocht het beter gaan qua financiën, hebben ze nog wel ruimte voor een twee, drietal kinderen.
En ze zijn allemaal Thaise kinderen?
Het zijn Thaise kinderen, maar wel van Hmong. Dus ze hebben allemaal de Thaise identiteit. Maar het zijn Hmong-kinderen.